ป้าได้กี่เมนูแล้วเนี่ย
ยังไม่ได้
ไม่ได้
ยังไม่ได้สั่งเลยให้ลูกสั่ง
<laughs> ได้กี่เมนูแล้วเธอ
ค่ะ
ได้กี่เมนูแล้วเธอ
เอากี่เมนูดี
โอ้ยเอาแค่พอกินพอแล้ว เดี๋ยวจุก
อันนี้แม่ปูผัดพริกเหลือง
เขาบอกว่าเวลาหิวข้าวอย่าสั่งตอนหิวนะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะเต็มโต๊ะ เมนูอะไรอ่ะลูก ทำไมมัน
แกงส้มไข่ปลาริวกิวจ้า
อ๋อ ไหนดูช้อนให้ดูหน่อยมีอะไรมั่ง
นี่ไงก็จะมีไข่ปลาริวกิว
มีแค่นี้เหรอลูก
นี่เป็นพวงเลย
แกงส้มไหลอ๋อเหรอ แกงส้มไหลบัวไข่ปลาริวกิว
ใช่แล้ว
โหถ้ามีชะอมหน่อยจะโอเคเลยนะเนี่ย
เขาอาจ
ชิมดูก่อนบอกลูกบอกอร่อย แกงส้มปลาริวกิว เป็นไข่นะคะไข่ปลาริวกิว เข้มข้นจังเลย แซ่บร้อน กุ้งผัดสตอกะปิ อันนี้ท่าทางจะอร่อย
ระวังร้อนนะแม่
ชิมดูก่อนรสชาติเป็นไงบ้าง ท่าทางจะเข้มข้นนะเนี่ย เดี๋ยวชิมดูก่อนนะคะ รสชาติ โอ้โหเข้มข้นมากเลยลูก กินกับข้าวต้มยิ่งดีเลยนะเนี่ย
สั่งข้าวต้มอีกถ้วยไหมล่ะ สั่งข้าวต้มอีกถ้วยไหม
ข้าวผัดพอดีให้เข้มข้นกินกับข้าวต้มไง
เข้มข้นจริง
โอ้โหจัดจ้านมากเลย
แกงส้มนี้จะจัดเลย
มีแต่รสชาติจัดๆเลยวันเนี้ย แซ่บแซ่บ ฟ้าเป็นยังไงรสชาติเป็นไง
เข้มข้น
เข้มข้นทุกเมนูเลยเนาะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอีกมาอีก นี่คนพามา ชอบจังเลยรสจัดจ้านเนี่ย เนี่ยจืดๆนี่แต่ทำไมกินรสจัดจ้านก็ไม่รู้เนี่ย
อะไรน่าจืดอะไร
น่าจืดเนี่ยน่าจืดแต่กินจัดจ้าน <laughs> โอ้ยปลากระพงคั่วเกลือค่ะจะกินหมดไหมเนี่ย ข้าวจะหมดโถแล้วเพิ่งมา อ่ะป้า เปิดเลยจ้า อ่ะเปิดเลยจ้าแล้วชิมแล้วบอกรสชาติหน่อยเป็นยังไงบ้าง เปิดเลยจ้ะลูก ดูสิ
จะตักน้ำแกงมัน
รสชาติเป็นไงบ้าง ท่าทางจะอร่อยนะคะดูตัวปลาสิคะสดสดกับทุกคน สุดยอดเลย
เครื่องเขาถึงมากเลยอ่ะ
เครื่องถึงดูสิคะเนี่ย
เครื่องเขา
ใช่ไหมเครื่องครบใช่ไหม
ดูดิเครื่องเขาถึงแบบ
โอ้โห
เยอะอะ
ชิมดูชิมดู เป็นไงมั่งบอกอาการสิคะ เป็นไงคะบอกอาการสิคะ รสชาติเป็นไง
น้ำมูกน้ำตาไหลเลย
<laughs> แซ่บถึงใจใช่ไหมจ๊ะเป็นไงลูกเป็นไง
แซ่บทุกเมนู
กุดกุดเลยใช่ไหมจ๊ะโอ้โหแซ่บอีหลี เดี๋ยวแม่ต้องลองบ้างละ อยากจะบอกว่าแต่ละเมนูหุบปากไม่ลงเลยค่ะ <laughs> หุบปากไม่ลงเลยค่ะแต่ละเมนู <laughs> แซ่บเหลือเกิน อันนี้ท่าทางจะไม่เท่าไหร่ แต่ลูกสาวบอกก็แซ่บมากเลยนะแม่
เป็นไง
ร้อน แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ย เขาทำยังไงหอมอร่อยจังเลย ปลาสดสดนะลูกเนาะ ปลาสดมากทุกคน อันนี้รีวิวเยอะไหมฝน ร้านนี้รีวิวเยอะไหม อร่อยนะเนี่ย
ชอบโต๊ะถาม
เหรอ อร่อยค่ะอร่อย
เมื่อกี้ป้าก็ยังกล่าวว่า
ทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคน
ฝนกับแม่น่าจะอยู่ห้องน้ำนะแต่ว่า
อร่อยแซ่บทุกเมนูเลยค่ะทุกคน
เนี่ยป้าเดินไปตรงนู้นก็บอกว่าฝนเดินมากันแล้ว
หุบปากแทบไม่ลงเลยค่ะ <laughs> มาแล้วอีกเมนู โอ้ยเมนูโปรดของใครเนี่ย หอยเชลล์ ย่างเนย ท่าทางจะอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ปลาย่างดู เดี๋ยวแม่กินดูซิเป็นไง รสชาติเป็นไง
หนูลูกครับ
หอยสดไหม ชิมดูก่อนอ๋อนั่นน้ำจิ้ม
โอ้โหเต่งมากเลยอ่ะ
เออ
หอยเต่ง
หอยเต่ง <laughs> หอยอะไรนะ
หอยเต่งเต่งตึงมาก
<laughs> หอยเต่งมาก <laughs> หอยเต่งตึง อร่อยไหมชิมดู ร้อนนะลูกร้อนนะลูก
ไม่ร้อนอ่ะ
เป็นไงเป็นไง
ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ
หวานไหม
หวาน
นี่นักชิมนักชิม กินมันมานักต่อนัก แต่แม่ชิมมั่งละ
นี่ไง
แต่แม่ชิมมั่ง โอ้โห หอยเต่งมากเลยจ้า หอยเชลล์ย่างเนย ถ้าทางจะสดนะเนี่ยหอยเต่งเต่ง
เดี๋ยวมันก็ละลาย
อร่อยจริงด้วยลูก สดมากเลยอ่ะ ขออีกชิ้นขออีกชิ้น ขออีกชิ้นขออีกชิ้น อร่อยค่ะอร่อยค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ ขอข้าวหน่อยเติมข้าวหลายรอบแล้วนะเนี่ย
ใส่ไปเลยเดี๋ยวครึ่งนึงเลย
พอแล้วพอแล้ว เริ่มอิ่มแล้ว <laughs> กินกลับแล้วก็จุกแล้วเนี่ย ไหลบัวค่ะทุกคน
น้องไม่เคยกินเลยนะกับ
ไม่เหรอ
เออ
อร่อยนะ อร่อยไหม
แต่ไม่เคยกินเลยนี่เพิ่งจะกินครั้งแรก
ไหลบัวหรือสายบัวคนละตัวนะสายบัวก็อีกอย่างนะ
ไหลบัวอะไร
ไหลบัวจะแน่นกว่าสายบัว สายบัวจะเป็นหลวมๆ พอละ พอละค่ะอิ่มแล้วค่ะ
ปลาเขาสด
อร่อยค่ะทุกคน
เออ